ทำเกษตรนะคะ ตรงไหนไม่ดีเราก็ปรับก็แต่งนะคะ ค่อยๆทำไปปีละเล็กละน้อยนะคะ เราอย่าไปลงทุนทีเดียวนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็ได้ออกมาที่นาอีกนะคะ วันนี้เราจะเอาแมคโครเล็กนะคะ มาขุดวางท่อนะคะ เพราะว่าฤดูกาลที่ผ่านมานะคะ เวลาน้ำมาท่วมแล้วเราระบายน้ำออกไม่ทันนะคะ ทีนี้ปีนี้เราก็เลยไปซื้อท่อมานะคะ นี่นะคะ เราจะมาวางท่อชุดนี้นะคะ เพื่อไว้ระบายน้ำนะคะ ตอนช่วงหน้าฝนนะคะที่น้ำมาเยอะๆนะคะ น้ำจะได้ไม่ท่วมข้าวนะคะ กำลังขุดที่ทำท่อนะจะวางท่อนะคะเอาแมคโครเล็กมาขุด เพราะถ้าใช้คนขุดก็ใช้เวลานานนะคะ ก็เลยใช้อุปกรณ์ช่วยนะคะ วันนี้ก็ได้รับความอนุเคราะห์จากท่านกำนันสามารถนะคะ ทำให้นะคะแมคโครเล็กของกำนันสามารถโพทองนะคะ ท้ายนาตรงนี้ก็รั่วนะคะ เดี๋ยวเราจะวางตรงนี้อีกจุดหนึ่งนะคะ เพื่อแก้ปัญหาระยะยาวนะคะ แมคโครเล็กนะคะขุด เพื่อวางท่อ ตรงที่เป็นรูหนูรั่วนะคะ เราก็จะให้แมคโครขุดออกมาแล้วก็จะอัด ทำเป็นคันเข้าไปใหม่นะคะ หลังจากที่เราไล่ ทำปลายนามาแล้วนะคะ เสร็จแล้วตรงนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ตรงนี้ก็เสร็จแล้วเราใช้ท่อใยแก้วนะคะ ในการวางท่อนะคะ ไม่ได้ใช้ท่อ PVC แล้วก็ไม่ได้ใช้ท่อคอนกรีตนะคะ ก็เหลืออีกจุดหนึ่ง นะคะอีกจุดหนึ่งตรงถนนข้ามถนน ก็จะเป็นการเสร็จแล้วนะคะสำหรับการวางท่อวันนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ กดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปต่อไปนะคะ ใช้แมคโครเล็กนะคะวันนี้ ตรงท่อข้ามถนนนี่นะคะ ที่แรกเราว่าจะใช้ท่อ ใยแก้ว2เส้นนะคะสรุปแล้วมันไม่พอนะคะ ก็เลยไปซื้อมาเพิ่มนะคะ เป็น3เส้น แล้วก็จะเป็น9เมตรนะคะ ในการวางท่อข้ามถนนตรงนี้ เพื่อไว้ระบายน้ำนะคะ ระบายน้ำช่วยอีกท่อหนึ่ง จริงๆมันก็มีท่อเดิมอยู่แล้วนะคะ แต่อยู่คนละจุด แต่ว่ามันระบายไม่พอนะคะก็เลยวางท่อเพิ่มนะคะ เราปรับระดับวางแนวท่อเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้ก็จะถมแล้วนะคะ ตรงหน้าถนนนี้นะคะ แล้วเราก็จะถม ขุดๆถมๆอยู่แบบนี้แหละค่ะทำเกษตรนะคะ ตรงไหนไม่ดีเราก็ปรับก็แต่งนะคะ ค่อยๆทำไปปีละเล็กละน้อยนะคะ เราอย่าไปลงทุนทีเดียวนะคะ หรือถ้าใครมีเงินก็ลงทุนทีเดียวได้นะคะ ทำเกษตร อย่างเรานี่ก็ค่อยเป็นค่อยไปนะคะ ปีละเล็กละน้อย ตรงไหนไม่ดีก็ค่อยแก้ไขไปเรื่อยๆนะคะ แต่จริงๆของเราตรงนี้ก็คือมันมีถนนเส้นใหม่มาขวางทางน้ำนะคะ ปกติแล้วน้ำมันก็จะระบายทันอยู่นะคะ แต่ว่าพอทำถนนเส้นใหม่มาขวางทางน้ำไว้แล้วทีนี้น้ำไปไม่ได้ ก็เลยต้อง วางท่อระบายน้ำอีกทางหนึ่งนะคะ อันนี้เราก็ใช้รถแม๊คโครเล็กนะคะ มาทำ เพราะว่ามันจะได้ ขุดร่องเล็กๆ จะได้ไม่ขุดใหญ่ นี่ก็เป็นรถของกำนันสามารถโพทองนะคะ ถ้าหากใครจะใช้บริการก็สามารถติดต่อได้นะคะ กำนันนะคะ รถ เล็กแม๊คโครเล็กของกำนันนะคะ กำนันตำบลบุฝ้ายนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะขอลาทุกท่านไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ